สวัสดีครับ วันนี้มาจัดรากมะขามนะครับ จากมะขามเพาะเม็ดนะครับจากมะขามเพาะเม็ด ต้นเล็กๆนะครับ ก็หลังจากเพาะเม็ดเสร็จนะครับ ต้นได้สัก น่าจะประมาณ 3-4 อาทิตย์ นะครับพอต้นมันขึ้นมาเนี่ย ผมก็จะตัดวิธีนี้ก็คือผมใช้ตัดลำต้น นะครับ ตัดแล้วก็ผ่าลำต้น ผ่าเป็น4แฉก6 7 8 แฉกก็แล้วแต่ว่า วันนั้นสายตาดีไม่ดีขนาดไหนนะครับ ก็ผ่าลำต้นนะครับ ผ่าลำต้นเราก็เอาเพาะ ลงในถุงดำแบบนี้ชำลงในถุงดำแบบนี้นะครับ หรือจะลงกระถางใหญ่เลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมก็ดัดนะครับ ดัดรอยนี่ก็คือรอยมันอมลวด นี่นะครับ หลังจากตรงนี้เสร็จเนี่ย รากที่เราผ่าเนี่ยต้นที่เราผ่าเนี่ย ต้นที่เราผ่ามันจะเป็นแฉกเหมือนเป็นรากนะครับเหมือนเป็นราก ทีนี้มันก็จะไม่เวลาเราเพาะลงกระถางสีดำแบบนี้นะครับ รากมันหรือต้นที่เราผ่าเป็นแฉกแฉกเนี่ยมันออกรากมา รากมันก็จะไม่เรียงนะครับ มันก็จะบิดไปบิดมาตามธรรมชาติของเขาอะนะครับ มันไม่สวย เราจะมาจัดรากแบบนี้เนี่ยนะครับ จัดราก แบบนี้เพื่อให้มันออกเป็นแฉก ให้มันสวยตามความต้องการของเรานะครับ ก็อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรก็มีโฟม เศษโฟมโดยเฉพาะไอ้โฟมที่เราซื้อ ทีวีกล่องทีวีอะไรมาใส่รองกันกระแทกมานะครับ ตัวนี้โฟมมันจะดีหน่อยเกรดมันจะดีมันจะแน่น ถ้าไม่มีก็ไปซื้อโฟมมานะครับ ก็ใช้เนี่ยครับใช้ลวดดัดบอนไซเบอร์ 1.5 เนี่ยแหละครับ ตัดมาแล้วก็งอแบบนี้นะครับ มันจะโอเคหน่อยนะครับ ถ้าเป็นลวดก่อสร้างผมว่าบางทีมันแข็งแล้วก็ มันสนิม นะครับแล้วก็ปัด ดัดไปนะครับ จัดให้ได้แฉกแบบนี้นะครับ จัดให้ได้แฉกแบบนี้ตามความต้องการนะครับ ทีนี้มันจะได้กี่แฉกก็แล้วแต่ตอนที่เราผ่าลำต้นนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เอามาลงกระถางนะครับ เผอิญว่าถือกล้อง มือเดียวนะครับ สั่นบ้างอะไรบ้างต้องขออภัยด้วยไม่มีคนช่วยถ่าย เดี๋ยวบ่ายจะในบ่ายเย็นๆจะไปเอา ขาตั้งกล้องมานะครับ ช่วงนี้ก็นี่เป็นเดือนประมาณ ธันวาตอนนี้เดือนธันวา มันจะเข้าหน้าหนาวนะครับ พอเข้าหน้าร้อนเนี่ย มันจะเพาะพวกนี้ยากหน่อยนะครับ ก็พอเข้าใกล้ฝนอะไรเงี้ยก็โอเคนะครับ ตรงนี้ ก็เพาะไว้นะครับ ตรงนี้กี่แฉกจำไม่ได้แล้ว6-7 แฉกเขียนไว้นะครับ6แฉก นะครับเขียนไว้ด้วย ลากออกมา6ทิศทาง6แฉกนะครับตัวนี้เสร็จก็เอาไว้ในร่มก่อนนะครับอย่าลืม ลิดใบออกด้วยเพื่อลดการคายน้ำ ไม่งั้นเดี๋ยว อาจจะตายนะครับ เพราะมะขามระบบรากเขาก็ ค่อนข้างเปราะเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นแล้วก็ รอดนะครับกิ่งเหนียว นะครับ ก็แบบนี้คือการจัดรากมะขามสำหรับมือใหม่นะครับถ้าไม่จัดเป็นไรไหมไม่จัดก็ไม่เป็นไรแต่รากมันก็จะออก บางทีก็ไปกระจุกเดียวกันไปพันกัน นะครับ มันก็จะไม่ได้ทิศทางตามที่เราต้องการนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอามาทำเป็นบอนไซเสร็จเนี่ยนะครับ เราจะต้องโชว์ให้รากมัน โชว์รากนะครับโชว์รากมันด้วยทิศทางของรากที่มันขึ้นมาประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็บิดไว้นะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้จัดนะครับยังไม่ได้จัดถ้าจำไม่ผิดนะ ผมยังไม่ได้จัดแค่เอามาลงกระถางไว้นะครับ ก็ อ๋ออันนี้จัดแล้วอันนี้จัดแล้วนะครับ ดึงมาเห็นเศษโฟมนี่คือจัดไว้แล้ว นะครับลืมพอดีมันหลายต้น นะครับมัน เยอะนะครับจัดบางทีจัด ไว้ก็ต้องเขียนไว้ด้วยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเย็นก็มา จัดต่อ อันนี้คือเศษโฟมที่จัดเตรียมไว้ส่วนหนึ่งนะครับ ในขวดนี้ก็เป็น ลวดนะครับลวด ก็มีกระตรงคัตเตอร์พร้อมนะครับ บางทีโฟมมันใหญ่ไปก็ตัดให้เล็กลงนะครับเล็ก นี้บ้างแล้วแต่ขนาดต้นนะครับ แล้วแต่โฟมที่ได้มานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ปล่อยเขา เลี้ยงเข้าไปเรื่อยๆนะครับเลี้ยงเข้าไปเรื่อยๆจน ระบบรากเขาแข็งแรงเขาโตจะดัดจะตัดเขียง จะอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีเพราะมะขามเนี่ยต้องใช้เวลา เนี่ยนะครับ นี่เป็นรอยเขาอมลวดนะครับรอยเขาอมลวดเพราะว่าผมทิ้งไว้นานตรงนี้จัดราก เนี่ยนะครับ พวกนี้ จัดรากมาเมื่อเช้าหมดแล้วนะครับจัดมาหลายวันแล้วบางทีไม่ค่อยมีเวลานะครับวันนี้วันเสาร์ก็เลยได้ประมาณสัก10 กว่าต้นได้นะครับ การจัดรากถ้าเราจะดัดนะครับก็ดัดได้เลยเพราะว่าเราจะ ขออภัยนะครับมันย้อนแสงการจัดรากถ้า จะดัดลำต้นไปด้วยนะก็ดีนะครับดัดได้เลยเพราะว่า เราจะดัด เราจะพันลวดได้จนถึงโคนด้านล่างบริเวณไหนที่พันลวดนะครับต้นเขาจะ ตรงที่พันลวดเนี่ยมันเหมือนเขาจะเบ่งออกต้นเขาจะโตนะครับถ้าเกิดเรามาพันช่วงบน สมมุติถ้าเรามาพันช่วงบนเลยเนี่ยพันช่วงบนไปแล้วช่วงล่างเราไม่ได้พันเนี่ย ข้างล่างมันจะเล็กกว่าช่วงบนซึ่งมันจะไม่สวย ต้นไม้ก็คือมันต้องใหญ่แล้วก็ค่อยๆเล็กลงเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆนะครับประมาณนั้น ถ้าจะดัดนะครับก็ช่วงที่เราจัดรากเนี่ย ดัดได้เลยนะครับถ้าต้นประมาณนี้นะครับต้นสักประมาณกี่มิลนะ 3-4 มิลเนี่ยก็ซื้อลวดอลูมิเนียม ลวดอลูมิเนียมที่ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าร้านอุปกรณ์ไฟฟ้าครับอลูมิเนียมกลมขนาด 1.5 นะครับ โลละเท่าไหร่จำไม่ได้ซื้อมานานแล้วหมดแล้วเดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่นะครับพอต้นมันใหญ่มากๆพอต้นมันใหญ่ สมมุติว่า ต้นประมาณนี้แล้วกันอันนี้ต้องอลูมิเนียมขนาด 2.5 หรือ 2.3 นะครับประมาณนั้นแล้วแต่ที่ร้านมีขายนะครับอันนี้ผม ถ้าจำไม่ผิดผมตอนมา ผมก็ดัดมั่วไปเรื่อยนะครับ อันนี้มันเบอร์รี่ นะครับมันเบอร์รี่ ข่อยที่เพื่อนขุดมาให้ นะครับต้นใหญ่ตายไปแล้วนะครับข่อยเหลือกี่ต้นหนึ่ง เหลือ2ต้น หลายต้นงั้นต้นใหญ่ตาย อันนี้ตะโกนะครับน้องขุดมาให้จากกำแพงเพชร นะครับ เดี๋ยว เย็นๆนะครับมาจัดรากอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ